เมื่อมองด้วยสายตาธรรมะ เราจะเห็นว่าความไม่มั่นคงไม่ใช่ศัตรูของชีวิต แต่เป็นความจริงของชีวิต ใจที่ทุกข์เพราะเงินและงาน ไม่ได้ทุกข์เพราะมันเปลี่ยน แต่ทุกข์เพราะไม่ยอมรับว่ามันเปลี่ยน ใจอยากให้รายได้แน่นอน อยากให้งานมั่นคง อยากให้อนาคตปลอดภัย ทั้งที่สัจธรรมของโลกคือความไม่แน่นอน เมื่อใจไม่ยอมรับความจริง ใจก็ต้องคิดซ้ำเพื่อหาทางควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ธรรมะจึงสอนให้เรากลับมาสร้างความมั่นคงที่แท้จริงจากภายใน ไม่ใช่จากตัวเลข ไม่ใช่จากตำแหน่ง ไม่ใช่จากสถานะ แต่จากใจที่รู้เท่าทันความคิดของตนเอง เมื่อใดที่ความคิดเรื่องเงินเกิดขึ้น เราเห็นมันโดยไม่ตัดสิน เมื่อใดที่ความกลัวเรื่องงานเกิดขึ้น เรารู้ว่ามันเป็นเพียงความกลัว เมื่อใดที่ใจหวั่นไหวต่ออนาคต เราไม่ต่อเรื่องให้ยาวออกไป เมื่อนั้นใจจะค่อยๆ แข็งแรงขึ้นอย่างเงียบๆ เราจะยังทำงาน ยังหาเงิน ยังวางแผนชีวิต แต่ไม่เอาหัวใจไปผูกไว้กับผลลัพธ์ทั้งหมด ใจจะเริ่มทำหน้าที่ของมันอย่างพอดี โดยทำวันนี้ให้ดีที่สุด โดยไม่ต้องแบกพรุ่งนี้ทั้งชีวิตไว้บนบ่า และในที่สุดเราจะเข้าใจว่าความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การมีทุกอย่างพร้อม แต่คือการมีใจที่พร้อมรับทุกอย่างที่เปลี่ยน เมื่อใจยืนอยู่บนสติและปัญญา ต่อให้โลกไม่แน่นอนเพียงใด ใจก็ยังสงบได้ เพราะมันไม่ต้องดิ้นรนไปหาความมั่นคงจากสิ่งที่ไม่เคยมั่นคงตั้งแต่แรก
ความทุกข์ของผู้คนจำนวนมากในยุคนี้ ไม่ได้มาจากความขาดแคลนเพียงอย่างเดียว แต่มาจากความคิดซ้ำเกี่ยวกับเงิน งาน และความมั่นคงที่ไม่เคยหยุดพัก ใจของเรามักถูกฝึกให้คิดว่า เงินคือความปลอดภัย งานคือคุณค่า และความมั่นคงคือหลักประกันของชีวิต เมื่อใดที่เงินไม่พอ งานไม่แน่นอน หรืออนาคตไม่ชัดเจน ความคิดจะเริ่มทำงานทันที ใจจะถามซ้ำๆว่า เราจะอยู่ได้ไหม เราจะพลาดหรือเปล่า เราจะล้มเหลวหรือไม่ และคำถามเหล่านี้จะวนกลับมาไม่รู้จบ จนกลายเป็นความกังวลเรื้อรัง ทั้งที่ในความเป็นจริง ปัญหาหลายอย่างยังไม่เกิดขึ้น แต่ใจกลับใช้พลังทั้งหมดไปอยู่กับภาพอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ความคิดซ้ำเกี่ยวกับเงินทำให้ใจรู้สึกไม่พอ แม้จะมีพอแล้ว ความคิดซ้ำเกี่ยวกับงานทำให้ใจกลัว แม้วันนี้ยังไม่เกิดอะไร ความคิดซ้ำเกี่ยวกับความมั่นคงทำให้ใจไม่เคยพัก แม้ร่างกายจะได้หยุดแล้วก็ตาม และเมื่อใจอยู่ในสภาวะนี้นานเข้า ชีวิตจะกลายเป็นการเอาตัวรอดมากกว่าการมีชีวิตอยู่ เราจะทำงานด้วยความกลัวมากกว่าความหมาย หาเงินด้วยความกังวลมากกว่าความพอดี และใช้ชีวิตด้วยความระแวงมากกว่าความไว้วางใจ ธรรมะไม่ได้ปฏิเสธเงิน ไม่ได้ปฏิเสธงาน และไม่ได้ปฏิเสธความมั่นคง แต่ชี้ให้เห็นว่า เมื่อใดที่เราเอาความมั่นคงไปผูกกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อนั้นใจจะไม่มีวันมั่นคงจริง ๆ เพราะเงินเปลี่ยน งานเปลี่ยน โลกเปลี่ยน แต่ใจกลับอยากให้ทุกอย่างแน่นอน ความขัดแย้งนี้เองที่กลายเป็นต้นตอของความทุกข์ลึกๆ ที่หลายคนอธิบายไม่ถูก
ธรรมะสอนให้เราเห็นความจริงอย่างอ่อนโยน ว่าความคิดซ้ำไม่ใช่ตัวเรา อารมณ์ที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่ตัวเรา ความกลัวที่ปรากฏขึ้นก็ไม่ใช่ตัวเรา ทั้งหมดเป็นเพียงสภาวะที่เกิดขึ้นในใจ แล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัย แต่ที่มันไม่ดับ เพราะเราเผลอเข้าไปกอดมันไว้ เราเอาความคิดนั้นมาเป็นเรื่องของเรา เอาอารมณ์นั้นมาเป็นตัวตนของเรา และเอาความกลัวนั้นมาเป็นอนาคตของเรา เมื่อใดที่เราฝึกสติให้เห็นทันว่า ตอนนี้ใจกำลังคิดซ้ำ ตอนนี้อารมณ์กำลังแรง ตอนนี้ความกลัวกำลังเข้าครอบงำ เมื่อนั้นเราจะเริ่มมีพื้นที่ว่างเล็กๆ ระหว่างผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ และพื้นที่ว่างนั้นเองคือประตูของความสงบ เราไม่จำเป็นต้องไล่ความคิด ไม่จำเป็นต้องกดอารมณ์ ไม่จำเป็นต้องหนีความกลัว เพียงแค่เห็นมันอย่างที่มันเป็น เหมือนมองคลื่นที่เกิดขึ้นในทะเล โดยไม่ต้องลงไปสู้กับคลื่น ใจจะค่อยๆเรียนรู้ว่า ความคิดซ้ำไม่มีพลัง ถ้าเราไม่เติมพลังให้มัน อารมณ์จะค่อยๆอ่อนแรงลง ถ้าเราไม่ตอกย้ำมันด้วยเรื่องราว ความกลัวจะค่อยๆคลายตัว ถ้าเราไม่เลี้ยงมันด้วยจินตนาการ เมื่อใจเริ่มหยุดเชื่อทุกความคิด ชีวิตจะเริ่มเบาลงอย่างที่ไม่ต้องพยายาม และในที่สุดเราจะเข้าใจด้วยประสบการณ์ตรงว่า ความสงบไม่ได้มาจากการควบคุมใจให้ดี แต่มาจากการเข้าใจใจอย่างลึกซึ้ง ว่าความคิดก็เป็นเพียงความคิด อารมณ์ก็เป็นเพียงอารมณ์ และเราสามารถอยู่กับโลกใบนี้ได้ โดยไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้ในใจเหมือนที่ผ่านมา
เมื่อเรามองลึกลงไปในความทุกข์ จะพบว่าความคิดไม่ได้ทำงานเพียงลำพัง แต่มันทำงานร่วมกับอารมณ์อย่างแนบแน่น ความคิดหนึ่งเกิดขึ้น อารมณ์ก็เกิดตามมา และเมื่ออารมณ์เกิดขึ้น ความคิดก็ยิ่งขยายตัวต่อเนื่องเป็นวงจรที่ไม่รู้จบ เช่น เมื่อใจคิดว่าเรากำลังจะเสียเขาไป ความกลัวจะเกิดขึ้นทันที และเมื่อความกลัวเกิดขึ้น ใจก็จะเริ่มคิดหาหลักฐานมาสนับสนุนความกลัวนั้นต่อไปอย่างไม่รู้ตัว คิดถึงคำพูดเก่า คิดถึงพฤติกรรมที่ผ่านมา คิดไปถึงอนาคตที่ยังไม่เกิด แล้วความกลัวก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น
อารมณ์จึงไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นผลพวงของความคิดที่เราเผลอเชื่อ ความโกรธ ความเศร้า ความน้อยใจ ความอิจฉา ล้วนมีรากจากความคิดที่ตีความโลกในแบบหนึ่งแบบใดเสมอ และสิ่งที่ทำให้มนุษย์ทุกข์หนัก ไม่ใช่แค่ความคิดครั้งเดียว แต่คือการคิดซ้ำความคิดเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก เหมือนแผลที่ถูกแกะซ้ำทุกวันจนไม่เคยมีโอกาสหาย ใจที่คิดซ้ำจะไม่ปล่อยให้เหตุการณ์จบลงตามธรรมชาติ แต่จะลากมันกลับมาใหม่ในรูปของภาพ เสียง และความรู้สึก จนความทุกข์ที่ควรจบไปแล้ว กลับกลายเป็นความทุกข์เรื้อรัง ความกลัวก็เช่นเดียวกัน มันไม่เกิดจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพียงอย่างเดียว แต่มักเกิดจากภาพในหัวที่ยังไม่เกิดจริง ใจกลัวการสูญเสีย กลัวความล้มเหลว กลัวการไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวอนาคตที่ไม่แน่นอน ทั้งที่ในขณะนี้สิ่งเหล่านั้นยังไม่เกิดขึ้นเลย แต่ใจกลับใช้พลังงานทั้งหมดไปอยู่กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ความทุกข์จึงไม่ได้อยู่ในปัจจุบัน แต่เกิดจากการที่ใจเดินทางออกจากปัจจุบันไปแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเราเริ่มเห็นตามความเป็นจริงว่า ความคิดคือรากของความทุกข์ เราจะค่อยๆเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า ใจที่ไม่ได้รับการฝึก ย่อมนำทุกข์มาให้ตนเอง เพราะใจที่ไม่ฝึกจะคิดตลอดเวลา คิดไม่หยุด คิดซ้ำ คิดวน คิดต่อเรื่องราวที่ยังไม่เกิด และคิดตอกย้ำเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ความคิดเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเราโดยตั้งใจ แต่มันเกิดจากความเคยชินของใจที่ต้องการความมั่นคง ต้องการคำตอบ ต้องการควบคุมโลก แต่โลกไม่เคยอยู่ในการควบคุมของใคร ใจที่คิดมากจึงเหมือนคนที่พยายามแบกน้ำทะเลขึ้นมาไว้บนบ่า ยิ่งแบกก็ยิ่งหนัก ยิ่งพยายามควบคุมก็ยิ่งเหนื่อย ธรรมะจึงสอนให้เราวาง ไม่ใช่วางโลก แต่เป็นการวางความคิดที่เกินความจำเป็น วางการปรุงแต่ง วางการตีความ วางการเล่าเรื่องในหัว เมื่อเราเริ่มอยู่กับลมหายใจ อยู่กับกาย อยู่กับปัจจุบัน เราจะเห็นว่าความคิดค่อยๆเบาลง ไม่ใช่เพราะเราห้ามคิด แต่เพราะเราไม่เข้าไปต่อเรื่องกับมัน ความคิดเกิดก็รู้ว่าเกิด ความคิดดับก็รู้ว่าดับ ใจเริ่มแยกออกจากความคิด เหมือนคนดูหนังที่ไม่กระโดดเข้าไปอยู่ในจอ เมื่อนั้นความทุกข์จะค่อยๆคคลายลงอย่างนุ่มนวล เราจะพบว่าความสงบไม่ได้อยู่ที่การไม่มีปัญหา แต่อยู่ที่การไม่เอาความคิดไปสร้างปัญหาเพิ่ม และเมื่อใจเริ่มเข้าใจตรงนี้ ชีวิตจะเปลี่ยนอย่างเงียบๆ จากใจที่เคยดิ้นรนจะกลายเป็นใจที่ยอมรับ จากใจที่เคยกลัวจะกลายเป็นใจที่อ่อนโยน จากใจที่เคยวิ่งไล่ความสุข จะกลายเป็นใจที่พบความสุขในความธรรมดา เพราะในที่สุดแล้ว เราจะเห็นชัดว่าสิ่งที่ทำให้เราทุกข์มาตลอด ไม่ใช่ชีวิต ไม่ใช่โลก ไม่ใช่คนอื่น แต่คือความคิดของเราเอง และเมื่อเราไม่หลงเชื่อความคิดทุกความคิด ใจจะกลับคืนสู่ความเบาอย่างที่มันควรจะเป็นตั้งแต่แรก
ความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์แทบทั้งหมด ไม่ได้เริ่มจากเหตุการณ์ภายนอก ไม่ได้เริ่มจากคำพูดของใคร ไม่ได้เริ่มจากการกระทำของโลก แต่เริ่มจากความคิดของเราเอง เพราะสิ่งที่โลกส่งมาให้เรานั้น เป็นเพียงข้อมูล เป็นเพียงรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่ผ่านเข้ามาแล้วผ่านไป แต่สิ่งที่ทำให้ข้อมูลเหล่านั้นกลายเป็นความเจ็บปวด กลายเป็นความกังวล กลายเป็นความกลัว กลายเป็นความโกรธ กลายเป็นความเศร้า คือการที่ใจของเราเอาความคิดเข้าไปตีความ เอาความคิดเข้าไปปรุงแต่ง เอาความคิดเข้าไปต่อเรื่องราว จนมันใหญ่เกินกว่าความจริง ความคิดเพียงแวบเดียว สามารถลากอดีตกลับมาทั้งชีวิต สามารถดึงอนาคตที่ยังไม่เกิด ให้กลายเป็นความทุกข์ในปัจจุบัน ความคิดเพียงประโยคเดียวในใจ เช่น เขาไม่รักเราแล้ว เราคงไม่เก่งพอ อนาคตต้องแย่แน่ ๆ สามารถทำให้หัวใจที่ปกติสงบ กลายเป็นหัวใจที่หนักอึ้งได้ทันที ทั้งที่ในความเป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าขณะนั้น อาจไม่มีอะไรน่ากลัวเลย แต่ใจกลับเชื่อความคิดของตนเองมากกว่าความจริง ความคิดจึงเปรียบเสมือนจิตรกรที่วาดภาพโลกขึ้นมาใหม่ทุกวินาที และเมื่อภาพนั้นเต็มไปด้วยความกลัว ความยึด ความอยาก และความไม่พอใจ ใจก็ต้องอยู่อย่างทุกข์โดยไม่รู้ตัว ธรรมะจึงไม่ได้เริ่มจากการเปลี่ยนโลกภายนอก แต่เริ่มจากการเห็นว่า ใจเรากำลังคิดอะไรอยู่ และกำลังหลงเชื่อความคิดนั้นมากเพียงใด เพราะเมื่อเราไม่เห็นความคิด เราจะกลายเป็นทาสของมัน ถูกลากไปในอดีตบ้าง อนาคตบ้าง ถูกเปรียบเทียบบ้าง ถูกคาดหวังบ้าง ถูกตำหนิตนเองบ้าง จนลืมไปว่าความจริงขณะนี้ เราแค่นั่งอยู่ หายใจอยู่ และยังมีชีวิตอยู่ตรงหน้า ความคิดไม่ได้ผิดที่เกิดขึ้น แต่ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะเราเผลอเป็นความคิดนั้น เราไม่รู้เท่าทันว่า ความคิดเป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปเหมือนเมฆบนท้องฟ้า แต่เมื่อใดที่เราเอาใจไปยึดเมฆนั้นว่าเป็นท้องฟ้าทั้งหมด เมื่อนั้นแหละ ใจจะมืดทันที